ค่ะ
มูนา-อันนา
โอ้โห ฟอร์มดีมาก ฟอร์มร้อนแรงมาก
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหลายคนเลยนะคะที่เป็นคือนักแบดมินตันไทยเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีนะ
ไอ้ ครับ
สำหรับการแข่งขันในรายการ Thailand Masters สองพันยี่สิบสี่ คือปิดฉากไปแล้วเมื่อวานนี้
อือฮึ
แล้วก็เป็นวันตัดเชือกด้วยว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะคะ
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้คู่ของคนไทยเนี่ยค่ะเข้าชิง
อืม
สี่ ประเภทจาก ห้าประเภท
ครับ
แล้วก็คว้า
อืม
อืม
แชมป์มาได้ สอง ประเภทด้วยกัน ก็คือมูนา-อันนาค่ะหญิงคู่ แล้วก็คู่ผสมบาส-ปอป้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูคู่มูนา-อันนากันก่อนนะคะ คือเมื่อวานต้องบอกว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นแชมป์เก่าด้วย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็ต้องมาป้องกันแชมป์นะคะ ก็เจอกับหลัวซูหมิง แล้วก็ลียี่จิง คู่มือ ยี่สิบห้า ของโลกจากจีนค่ะ สถิติก่อนหน้านี้พบกันมา สาม ครั้ง คู่ของจีนเอาชนะเราไปได้ สอง ครั้ง แล้วก็มูนา-อันนาชนะมา หนึ่ง ครั้งนะคะ แต่เมื่อวานเปิดเกมมาเนี่ยหวือหวามากนะคะ มูนา-อันนาประสานงานกันได้ดีกว่า คว้าชัยไปก่อนในเกมแรกด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ค่ะ ก่อนที่เกมที่ สอง คู่ของจีนเขากลับมาเบียดได้ในช่วงปลายเกม สอง นะคะ แก้เกมมาก็ชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แต้มนะคะก็ต้องดวลกันต่อในเกมที่
อืม
สาม เกม สาม เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้หลายคนบอกว่าถ้าใครนั่งหน้าจอนะไปไหนไม่ได้เลย
เหรอ
คือ
อืม
ตื่นเต้นใช่ไหม
มันลุ้นกันมากเลยใช่ค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นกันมาเนี่ยมูนา-อันนาเนี่ยเปิดเกมบุกมากขึ้นนะ แล้วก็ขึ้นนำก่อน สิบเอ็ดต่อเจ็ด แล้วก็ขยับหนีมาเป็น สิบหกต่อสิบ แต่คู่ของคนจีนเขาไม่ยอม เขาทำทีเดียวห้า
อืม
แต้มรวดตามมาติดๆเป็น สิบห้าต่อสิบหก และสกอร์มาเท่ากัน สิบแปดต่อสิบแปดค่ะ
อืม
จากนั้นค่ะเป็นคู่ของจีนนะที่ได้โอกาสขึ้นแท่นถึง เจ็ด ครั้ง แต่ว่าปิดเกมไม่สำเร็จนะคะแล้วก็เป็นมูนา-อันนาเนี่ยแหละที่บอกว่าสนุกมากเพราะว่าเซฟไปถึง
อือฮึ
เจ็ด แชมเปี้ยนชิพพอยต์อ่ะ
คือ
อืม
โห
โอ้โหต้องบอกว่าขาข้างหนึ่งของคู่ของจีนเนี่ยก้าวขึ้นแท่นเตรียมที่จะคว้าถ้วยอยู่แล้ว
เตรียมแล้วจะคว้าถ้วยอยู่แล้ว
นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ยอมคือสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้น้องทั้งคู่เนี่ยนะกลับมาคว้าแชมป์ได้เมื่อวานนี้ก็คือเสียงเชียร์ของกองเชียร์ชาวไทยนี่แหละ
อืม
ที่ไปเชียร์ถึงอาคารนิมิบุตรนะครับส่งเสียงเชียร์กระหึ่มไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เนี่ยนะทำให้น้อง่มูนาและก็อันนานะกลับมาได้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะก็อย่างที่
นะครับ
โอ้โห
บอกว่าเซฟไปถึง เจ็ดแชมเปี้ยนชิพพอยต์
เจ็ด โอ้โหเจ็ด match point เนี่ยนะ
ใช่
อืมสุดยอดไปเลยไหมล่ะ
โอ้โห เจ็ด match point นี่
ค่ะก็เลยเนี่ยแหละกลับมาชนะนะคะ
โอ้โห
อย่างเหลือเชื่อเลย ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะ ทำเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมค่ะ ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ก็ขึ้นไปขึ้นแท่นคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สองติดต่อกันนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
มีถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วย มีเงินรางวัลด้วยค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ ส่วนคู่ผสมค่ะ บาส-ปอป้อ อันนี้ก็มีเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีดีกรีการันตี
อืมฮึ
นะคะ ยังไงก็ได้แชมป์อยู่แล้วนะคะ เดชพลโพวรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยคู่มือหนึ่งของรายการ
อืม
แล้วก็คู่มือหกของโลกนะคะ เมื่อวานดวลกับเฉินตังเจียแล้วก็โตอีเวยนะคะ คู่มือสองของรายการมือเก้าของโลกจากมาเลเซีย เคยพบกันมา ห้า ครั้ง แต่ว่าไทยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะคะ เกมแรกค่ะ บาส-ปอป้อประสานงานกันได้อย่างลงตัวชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะคะ มาสู่เกมที่สองเนี่ยเรามาเร่งเกมในช่วงท้าย แล้วก็มาเบียดเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ทำให้ชนะไป สอง เกมรวดนะคะ ซึ่งชัยชนะในแมตช์นี้ก็ทำให้บาส-ปอป้อครองถ้วยพระราชทานนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แล้วก็เงินรางวัลไปครอง และนับเป็นแชมป์ในเวิลด์ทัวร์รายการที่ สิบแปด ของทั้งคู่ และเป็นแชมป์ที่สองในปีนี้ต่อจากอินเดียโอเพ่น
อืม
ซึ่งก็คว้าแชมป์มาได้เมื่อ
อืม
สอง สัปดาห์ก่อนนั่นเองนะคะ
ครับ
อืม
อีกหนึ่งประเภทค่ะ หญิงเดี่ยวค่ะ เมซ้ายนะคะ เมสุพนิดาเกตทองค่ะ มือสี่ของรายการและมือ
อืม
สิบเจ็ด ของโลก ก็ลงไปดวลกับอายะโอโฮรินะคะ คู่มือมือสามของรายการค่ะ แล้วก็มือ สิบห้า ของโลก สถิติเคยพบกันมาหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบห้า นะ และครั้งนั้นเนี่ยเป็นญี่ปุ่น ก็คืออายะโอโฮริเนี่ยเอาชนะไป
อืม
เกมนี้ค่ะ น้องเมย์บอกว่าเออขอทวงบัลลังก์ได้ไหมนะคะก็เลยเปิดเกมเนี่ยเอาชนะไปได้ก่อนเลย
อืม
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะคะ แต่ว่าสาวญี่ปุ่นก็กลับมาคว้าชัยในเกมที่สองนะคะ แล้วก็เกมที่สามด้วยทำให้เมซ้ายพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย
อืม
หนึ่งต่อสองเกม
อืม
ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่า
อืม
พลาดแชมป์หญิงเดี่ยวรายการที่สองนะในเวิลด์ทัวร์นะคะ
อืม
แต่ก็ยังได้เป็นแบบเหมือนมีเงินปลอบใจแหละ เพราะว่าได้
อืม
ครับ
อันดับสองไปนะคะ สองแสนแปดหมื่นสองพัน กว่าบาทนะ
อืม
อืมอายะโฮริก็ต้องบอกว่าเออเอาชนะนักแบดมินตันไทยเราเนี่ยสองคนเลยนะเพราะ
โอ้โห ใช
อืม
ว่าก่อนที่จะเอาชนะน้องเมซ้ายเนี่ยรอบรองชนะเลิศเอาชนะน้องครีบุษนันได้
่ ค่ะ
โอ้โห
อืมนะฮะ
ยอมยกให้เธอนะครับ
อืม ค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูประเภทชายคู่กันบ้างค่ะ ชายคู่นี้ต้องบอกว่าก็ลุ้นกันสนุกเหมือนกันนะคะสำหรับพีพีรัชชัยสุขพันธ์นะคะ แล้วก็โอโม่ภัคพลธีรรัชกุลคู่มือเจ็ดสิบหก
อืม
ของโลก นี่ก็เจอกับคู่จากจีนนะคะ เหอจีจิงกับเหรินเซียงหยูมือ สิบหก ของโลกนะคะ
อือฮึ
สู้สนุกเลย แต่ว่าสุดท้ายด้วยความว่าประสบการณ์
อืม
ความเก๋าเกมอะไรต่างๆ ความละเอียดของคู่จีนเนี่ยก็เลยแพ้ไปนะคะ หนึ่งต่อสอง เกม ด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก
อืม
สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ถือว่าชวดไปสำหรับแชมป์แรกในเวิลด์ทัวร์อย่างน่าเสียดายเลยนะคะ
อืมถ้าชนะก็จะได้เป็นแชมป์แรกของตัวเองเลยนะนะ
ใช่ ใช่นะคะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็อนาคตยังมีรายการอื่นๆ
อืม ค่ะ
ชายเดี่ยวรอบชิงนี่เราไม่ได้เข้าชิง
ครับ
อืม
นะเป็นไต้หวันกับสิงคโปร์
ค่ะ
ใช่
นะฮะโจเทียนเฉินมือห้าของรายการและมือสิบสี่ของโลกจากไต้หวันก็เจอกับแชมป์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะมือสิบสองของโลกจากสิงคโปร์ครับโลเคียงยิวนะ
อืม
ก็เป็นโจเทียนเฉินชนะไป
ค่ะ
สองต่อหนึ่งเกมนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก หกต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ได้แชมป์ไปนะครับได้เงินรางวัลไปครึ่งล้านเกือบเกือบหกแสนบาท
ใช่ อ่า อ่า แต่ก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ไทยเองก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าถ้าได้ไปเชียร์ถึงขอบสนามนะที่อาคารนิมิบุตรนะ
อืม โอ้โหนะ
ครับ
ตื่นเต้น
โอ้โห ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาเพราะว่า
แบดนี่มันสนุกนะ
ใช่
คนไปเชียร์เยอะมาก
แบดมินตันอืมแบดมินตันวอลเลย์บอลเนี่ยมันโต้กัน
อืม ใช
ทีต่อทีมันสนุกเนาะ
่ ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานมีผู้ใหญ่ไปร่วมเชียร์กันด้วยเยอะเหมือนกันนะคะได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิตภูผาสุขนะองคมนตรีนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็มีแบบคุณคุณหญิงปัทมา
อ่าคุณหญิงปัทมาใช่
ไปแน่นอนอยู่แล้วนะคะดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะ
ใช่ครับ อืม
ก็คือต้องบอกว่าทุกคนอะ
อืม
ไปแล้วก็หวังไง
อ่า
ว่าจะให้แบบว่า กองเชียร์ไทยไปเยอะๆขนาดนี้นะคะ
อืม
อืม
ผลงานของนักกีฬาก็อยากจะให้ได้ตามเป้านะคะแน่นอนนักกีฬาก็ทำเต็มที่เพราะคนมาเชียร์เยอะขนาดนี้ดูสิ
อ่า ดูคุณหญิงเชียร์โอ้โห
โอ้โห
นะ
ค่ะ
เต็มที่เต็ม
เชียร์เต็มที่เลย
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง
ที่ ไม่ต้องมีกั๊กอยู่แล้ว
หลังจากเป็นช่วงเวลาของการมอบรางวัลซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มอบโดยคุณสุดาวันนะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มามอบให้
ครับ อ่าหวังสุภกิจโกศล ท่านรัฐมนตรี อือฮึ
แล้วก็คุณหญิงปัทมาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าคือต้องชื่นชมนะคะฝ่ายการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ที่ทุกคนทำงานอย่างหนักเลย
ครับ
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจทำงานประสานกับเจ้าหน้าที่ของสหพันธ์แบดมินตันโลกนะคะหรือว่าบีดับเบิลยู
อืม
เอฟ เป็นอย่างดี แล้วก็บรรยากาศของแฟนๆชาวไทยนะคะที่เดินทางมาร่วมส่งเสียงเชียร์ทีมนักกีฬาแบดมินตันไทยจนแน่นล้นสนามเลยนะคะก็ส่งผลทำให้นักกีฬาแบดมินตันไทยเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
อืม
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์และท่านก็บอกด้วยนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนหากไม่ได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนสมาคมด้วยนะคะสนับสนุนนักกีฬาด้วยนะคะ
อืม อือฮึ
จนทำให้การแข่งขันเนี้ยประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าอย่าลืมนะ
อืม
เดี๋ยวเรายังมีอีกรายการหนึ่งที่ไทยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพคือศึก Thailand Open สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เก็บสะสมคะแนนระดับ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Super ห้าร้อยนะคะก็เนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากให้มาเชียร์กันแน่นๆแบบนี้เหมือนเดิม
อ่า
อ่า
อืม
โอเค
นะฮะ
อ่ะก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็มีบรรยากาศที่สนุกสนานเลยนะนะครับในนัด
ใช่
ค่ะ
ชิงอ่ะทีนี้
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา